สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับช่องเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปนะครับผม หวยฮานอยรวมครับผมของวันที่วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็เช่นเดิมครับเลขนาคก็ปล่อยต่องวดนะครับของวันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต่อเลยครับผม แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูตัวเลขผลสรุปกันก็ มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube ช่องทางเดียวนะครับผม ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ขอ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับผม รวย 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 รวยทุกท่านครับผม มาดูผลสรุปกันเลยครับ เลขนาคราชฮานอยรวมวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ รูดบนล่างนะครับ เลขราชวางไว้เก้ากับสองนะครับ ตัววิน ศูนย์ ห้า เจ็ด หกครับ ทั้งหกตัวนี้นะครับ เลขราชก็จะพูดบ่อยๆว่าสามารถนำไปตัวเป็นตัวรูดได้ทุกหน่อยนะครับ นะครับ ถ้าเราชอบตัวใดหรือว่าเรากดติดตามอาจารย์สำนักใด ชื่นชอบอยู่นะครับ มันตรงกับตัวไหนของเลขราชนะครับ ก็ขอ เอฟ ซี นะครับ เลือกไปใช้งานได้นะครับ ทุกหน่อยนะครับ และตัวเลขทั้งหมด สิบห้า คู่นี้นะครับ นำไปใช้งานได้ตั้งแต่เช้ายัน นะครับผม ปิดเลยครับผม หุ้นปิด ทุกหุ้นนะครับ แนะนำเฉยๆนะครับผม ส่วนตัวรูดวันนี้นะครับผม มามากที่สุดคือคือศูนย์นะครับผม จำนวนสามครั้งนะครับ นะครับเก้ากับสองก็เป็นรองนะครับ แต่เลขลาดเอาสองกับเก้าขึ้นมาเป็นตัวหลักนะครับ มาอย่างละสองครั้ง ส่วนชุดนี้ครับผม ชุดนี้นะครับ เอฟ ซี ขอมาให้ลงให้ด้วยนะครับ ก็พลาดไป นะครับ เฉพาะกิจกาชาดพิเศษพลาดไปนะครับ มาเข้าปกติและ วี ไอ พี นะครับผม นะครับ ก็ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้ ตรงจุดนี้นะครับ ต้องขอโทษขออภัยครับผม นะครับ ไม่เข้านะครับ มาตูดูต่อครับผมถ้าจะให้มั่นใจนะครับแนะนำ เอฟ ซี มาดูตรงนี้นะครับ หกตัวนี้มากมากกว่าตรงนี้นะครับเพราะตัวนี้ มันจะหลุดได้ง่ายนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับแต่คงไม่หลุดทั้งห้าฮานอยนะครับแต่ว่าให้มาดูตัวนี้จะดีกว่า ครับ มาดูครับผมฮานอยเฉพาะกิจผลที่ออก ห้าสี่ศูนย์หนึ่งสองครับ เข้ารูดศูนย์บนครับ เข้ารูดสองล่างครับผม ได้สองเด้งนะครับ ฮานอยกาชาดครับผมผลที่ออก ศูนย์ สาม หก ศูนย์ เก้า เข้ารูดหกบนครับ เข้ารูดศูนย์ล่างครับ เข้ารูดเก้าล่างครับ เข้าคู่เจาะศูนย์เก้าล่างครับ ดีใจด้วยนะครับผมสีเด้งนะครับ สองหน่อยก็ฟาดไปเด้งๆนะครับทั้งสองหน่อย นะครับ สถิติสูตรนี้นะครับผม เข้าหกเดือนกว่าแล้วนะครับ นะครับหกเดือนกว่าแล้วนะครับ นะครับ สถิติดีมากสูตรนี้นะครับ มาดูต่อครับฮานอยพิเศษผลที่ออก สี่ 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 เก้า สองครับ เข้ารูดเก้าล่างครับผม เข้ารูดสองล่างครับผม เข้าตัวเจาะ เก้า สองล่างครับ ดีใจด้วยนะครับผมได้สามเด้งนะครับ สามหน่อยก็เด้งทุกหน่อยครับผม ตามต่อครับผม ฮานอยปกติผลที่ออกแปด หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ ครับ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ เข้าไปที่รูดศูนย์ ล่างครับผม ได้เด้งเดียวนะครับ แล้วก็ ตัวรูดเฉพาะนะครับเฉพาะหน่อยก็เข้าไปที่รูดศูนย์ล่างครับ วี พี ครับผมผลที่ออกห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ หกครับผม เข้าไปที่รูดห้าบนครับ เข้าไปที่รูดเจ็ดบนครับ เข้าคู่เจาะห้า เจ็ดครับผม บนครับ เข้าไปที่รูดศูนย์ ล่างครับ เข้าไปที่รูดหกล่างครับ เข้าคู่เจาะศูนย์หก ล่างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเด้งนะครับดีใจด้วยครับผมแตกบนล่างนะครับ แตกบนล่างหกเด้ง แล้วก็ฮานอย นะครับ รูดเฉพาะฮานอยนะครับผมก็เข้ารูดศูนย์ วี พี นะครับผม ดีใจ เอฟ ซี ด้วยครับผม นะครับ ดูต่อครับผม วันนี้เราได้กี่เด้งนะครับ สอง หก เก้า สิบ สิบหกเด้งนะครับ สิบหกเด้งนะครับผมในห้าฮานอย กับอีกสี่คู่เจาะครับผม ดีใจด้วยครับผม ส่วนเจาะนะครับส่วนเจาะเฉพาะหน่อยนะครับเข้าแค่ สองครั้งนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แนะนำทุกท่านมาสังเกตตัวนี้มากกว่านะครับตัวนี้ก็ดูประกอบกันไปเฉยๆนะครับสถิติยังไม่แน่นอนนะครับตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผม มั่นใจที่สุดคือสูตรนี้นะครับเพราะว่าหกเดือนกว่าแล้วไม่เคยหลุดเลยนะครับ มาดูต่อครับวันที่ วันที่สองนะครับปล่อยอะไรไว้นะครับ ครับผม ฮานอยรวมวันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม รูดบนล่างนะครับผม เลขราดวางไว้สี่กับสามครับ ตัววินครับผมตัววิน หนึ่ง สอง ศูนย์ เก้านะครับหนึ่ง สอง ศูนย์ เก้า ส่วนคู่เจาะอ่าไม่ใช่คู่เจาะครับตัวรูดนะครับเฉพาะหน่อยนะครับ เฉพาะกิจนะครับเลขราดวางไว้สองกับหนึ่ง กาชาดวางไว้หนึ่งกับศูนย์ พิเศษวางไว้ สองกับหนึ่ง ปกติวางไว้เก้ากับแปด และ วี พี วางไว้ศูนย์กับสามนะครับ วันนี้สอดคล้องกันอยู่ครับผม ลองพิจารณาดูว่านะครับตัวใดมันไปเหมือนกันนะครับคล้ายคลึงกันและแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ลองดูนะครับผม นะครับ ยังไงขอฝากนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชด้วยนะครับ ในช่องทาง YouTube ช่องทางเดียวนะครับ การให้นะครับมีแต่ได้นะครับอยากได้ต้องให้นะครับ การเป็นผู้รับฝ่ายเดียวนะโอกาสที่จะได้รับ นะครับ ก็จะลดน้อยลงนะครับเราทั้งรับทั้งให้ไปพร้อมๆกันนะครับผม ขอทุกท่านโชคดีครับผม รวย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 ครับผมสวัสดีครับ